สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้จะพามาเฮ็ดก้อยหอยมื้อนี้ป้าแล้วสิเฮ็ดให้กินค่ะพี่น้อง
ก้อยหอย
นี่ค่ะให้เบิ่ง บักหอยเก็บนี่ล่ะค่ะในคลองนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นหอยจูบเนาะป้าหอยหอยจูบหอยขมบ้านเฮา นี่ค่ะเราเฮ็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
โอ้อร่อย
อืมนี่ค่ะหอมข้าวคั่วหวนหวน นี่ค่ะ ให้เบิ่ง
ลูกโดดค่ะลูกโดด
โหดมีหอนหลุดโดดใส่ลงไปค่ะ ก้อยบักหอย
ลูกโดดก็อยู่รอบบ้านนี่แหละค่ะ
ปลูกแล้วปลูกไว้เบิดสุอย่างค่ะพี่น้องผักหญ้าค่ะมีบ่ต้องหาบ่ต้องซื้อบ่ต้องหยัง แล้วหนูสิพาไปเบิ่งดอกแคนี่ที่เราเก็บมาไว้ทางกระทอกระถินอันนี้ก้อยบักหอยจูบด้วยค่ะพี่น้องเอามาเฮ็ดจังซี่ก็แซ่บด้วยค่ะ หอยเอามาเฮ็ดจังซี่ก็แซ่บแล้วเราจะเอามาออมก็แซ่บ นี่ค่ะ
มันกินแล้วหัวมันนี่ก็จะเบิ่งมันหัวน้อย
เออแต่มันให้หัวหน่อยหน่อยนึงแต่ว่ามันก็หอยจูบเนาะค่ะพี่น้องหอยจูบหอยขมก็หัวส่ำนี่ล่ะค่ะนี่ค่ะแซ่บหอมหวนหวนค่ะ นี่ค่ะป้าแล้วแต่งไว้เรียบร้อย
ขัวอีก
เออแล้วเติมข้าวคั่วเข้าไปค่ะพี่น้อง
ได้
เป็นตาแซ่บค่ะค่ะที่นี่เฮ็ดปรุงแล้วเรียบร้อยบัดนี้หนูก็สิเจียวไข่เจียวไข่แล้วก็สิมาแต่งผ้าขาว
แป้งแต่แป้งนัวแป้งนัว
อ่าใส่แป้งนัวไปนำแล้ววะนี่แซ่บคัก
นี่ เด็ด
รสชาติแซ่บแล้วเนาะป้า
อืม
อ่ะส่งเล่งให้แน่
ได้ เดี๋ยวอีกหน่อย
เออ ถ้าตำบักหุ่งเขานำนี่แฮ่งแซ่บแซ่บคักค่ะ นี่จ้ะมื้อนี้จะเป็นตากล้องให้เพิ่นค่ะ
อื ม
นี่โอ้ยสะออนค่ะพี่น้องมาค่ะคนละคำสองคำเอาสอนสด
สองสามถ้วยพอดีนี่กะละมังหอยนะ
อืม นุ่นเรานึกว่าแต่มันหน่อยๆนี่ค่ะเห็นเราเก็บมาอยู่กับว่าแต่บ่หลาย ที่ในหลายหลายพี่น้องนี่ค่ะ
อ่ะบานเสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะไปแต่งพวกเขากินกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนแต่งแล้วจะเป็นจังไดค่ะผักหญ้าค่ะมีเนาะจ้าพี่น้อง
ยังไง
แล้วละจ้าพี่น้องมากินข้าวด้วยกันค่ะนี่ค่ะหนูก็เฮ็ดไข่เจียวนะคะพี่น้องป้าแล้วก็ลาบหอยให้แล้วใหม่ๆหอมๆค่ะเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ไข่เจียวก็ก็ธรรมดาทั่วไปกินก็ข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้องไข่เจียวก็ข้าวเหนียวหนูมากมากค่ะ แล้วก็ลาบบักหอยนี่ค่ะป้าแล้วเฮ็ดเป็นตาแซ่บเป็นหยังเลยหอยจูบค่ะพี่น้องหอยจูบหรือหอยขมค่ะ เอามาต้มออกแล้วก็จกจิ้มออกมาสิค่ะพี่น้องกว่าจะได้กินนี่ต้องใส่เวลาต้องใส่ความอดทนเราเก่งเราขยันเรานั่งจิ้มนั่งต้มนี่ค่ะผักอันนี้ก็ผักหอมผักชีป้อมอันนั้นล่ะค่ะ ผักหอมป้อมแล้วก็ผักกระถินค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักบุ้งหน้าดอกแคค่ะเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งดอกแคสะออนค่ะค่ะพี่น้องหลายอีหลีค่ะนี่ค่ะเป็นถุงๆบักใหญ่นี่อันนี้เก็บมาเมื่อวานมันก็จะเริ่มเก่าแน่ค่ะพี่น้อง อันนี้เก็บมาใหม่ๆค่ะนี่ค่ะสองถุงสามถุงซ้ำนั่นบ่พอเลยพี่น้องนี่ค่ะ อีกกะละมังหนึ่งค่ะ <laughs> ต้มก็แล้วผัดก็แล้วนึ่งก็แล้วพี่น้องมื้อนี้จะเอาไปแจกพี่แจกน้องค่ะ มื้อนี้จะใส่ถุงไว้เอาไปแจกพี่แจกน้องกินในเมืองค่ะ พี่น้อง ค่ะ มาจากที่นี่ค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาชมมากดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดค่ะ พี่น้อง ก็ยังเป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็พยายามจะถ่ายทอดถ่ายทอดวิถีชีวิตการกินการอยู่หรือว่า ต้นหมอกรากไม้ที่ปลูกไว้ข้างบ้านอ้อมแอมจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ